ครับ ในวันนี้วันที่ 16 มกราคม ปีพุทธศักราช 2568 ผมเดินมาที่หอประชุมพิฆเนศวรนะครับ เห็นเดินเข้ามา เนี่ยครับวันที่ 16 มกราคมถือว่าเป็นวันครูนะครับ ตอนนี้ทางคณะผู้บริหารแล้วก็คณะครูบาอาจารย์นะฮะ คณะครูบาอาจารย์ของวิทยาลัยการฝึกหัดครูนะครับได้พากันมานั่งนะครับนั่งเป็นรับพากันมาพร้อมเพรียงกันนะครับซึ่ง เวลาที่ได้กำหนดนั้นก็คือเวลา 9 นาฬิกาที่จะให้ครูบาอาจารย์เราพากันมาพร้อมเพรียงกันแล้วก็ให้นักศึกษาของพวกเราได้รับทราบถึงข้อวัดปฏิบัติต่างๆตรงนี้ ก็เป็นนักศึกษา ชั้นปีที่ 1 ของวิทยาลัยการฝึกหัดครู ที่ได้ มาเข้าร่วมใน งานวันครูวันนี้นะครับ ซึ่งนักศึกษาส่วนใหญ่แล้วก็พากัน เตรียมตัวกันมาตระเตรียมกันมากระตือรือร้นมาซึ่งสังเกตได้นะฮะสังเกตได้จากเรื่องของการแต่งกายเรื่องของ การพูดจากันหรือแม้แต่เรื่องของการวางตัวนะครับทางครูบาอาจารย์ ที่เป็นผู้สั่งสอนก็มีความภาคภูมิใจ ในลูกศิษย์ของตนเองซึ่งตั้งอยู่ในศีลตั้งอยู่ในระเบียบตั้งอยู่ในวินัยเนี่ยครับบรรยากาศของ วันครูปีพุทธศักราช 2568 ของวิทยาลัยการฝึกหัดครูมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครครับตรงนี้นักศึกษาของพวกเรากำลังพากัน ศึกษาแล้วก็พากันศึกษาเกี่ยวกับ เรื่องของนโยบายของมหาวิทยาลัยซึ่งมหาวิทยาลัย จะได้จัดให้นักศึกษาชั้นปีที่ 1 นั้นได้รับรู้โดยเฉพาะนักศึกษาที่ศึกษาในวิชาชีพครู เหนือสิ่งอื่นใดนะครับนักศึกษาเหล่านี้เมื่อพวกเขาเรียนจบไปแล้วพวกเขานั่นแหละครับจะไปเป็นผู้ พัฒนาประเทศไทยในอนาคตเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติเพราะว่า พวกเขาหลังจากที่ได้รับความรู้ไปเป็นครูเรียบร้อยแล้วก็จะไปเป็นผู้ที่จะสอนหรือว่าเป็นผู้ที่จะควบคุมดูแล ลูกหลานของพวกเราในอนาคต
และเข้าทันการเปลี่ยนแปลงของโลกสาขาวิชาการ
เนี่ยครับ บรรยากาศของ
ที่จัดประสบการณ์
หอประชุมพิฆเนศวรในวันที่ 16 มกราคมพุทธศักราช
ทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาเพื่อให้เป็นคนที่สมบูรณ์ต่อไป
2568 นักศึกษาของพวกเรานะครับ ดูแต่ละคนแต่ละคนนะครับนั่งมีความพากันตั้งหน้าตั้งตามีความตั้งจิตตั้งใจนะครับดูแล้ว
สาขาวิชาภาษาไทย
เห็น
มุ่งเน้นให้เยาวชนไทย
แล้วครูบาอาจารย์ในฐานะที่เป็นผู้สอนในฐานะที่เป็นผู้ดูแล
ไทยได้เข้าใจการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องตระหนักและเห็นคุณค่าในสุนทรียภาพของภาษาวรรณคดีและวรรณกรรมไทย
ก็มีความภาคภูมิใจ ในนักศึกษาที่นักศึกษาได้เห็นคุณค่าได้พากันมาร่วมกันแสดงออกในวันนี้ซึ่งในวันที่
สร้างสู่เข้าถึงภูมิปัญญาไทยอย่างแท้จริงพร้อมที่จะถ่ายทอดด้วยศาสตร์การสอนอย่างเชี่ยวชาญ
16 มกราคมทุกปีนะครับ
สาขาวิชาภาษาอังกฤษในปัจจุบัน
เป็นถือว่าเป็นวันครูนะครับ
สังคมโลกอยู่ในยุคโลกาภิวัตน์มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องโดยใช้ภาษาต่างๆในการถ่ายทอดฉะนั้นการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศสร้างความได้เปรียบในการทำกิจการต่างๆมากขึ้นสาขาวิชาภาษาอังกฤษได้ทำหน้าที่เป็นครูเพื่อให้ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของโลกควบคู่ไปกับการส่งเสริมจริยธรรมและจรรยาบรรณที่ดี
มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ถือว่าเป็นสถาบันการศึกษา ซึ่ง เป็นสถาบันการศึกษาได้รับว่าเป็นสถาบันการศึกษาที่ ผลิตครูเป็นแห่งแรกของประเทศไทย นะครับ ขณะนี้นักศึกษาของพวกเรา
สาขาวิชาชีพ
กำลังตั้งใจฟังกำลังตั้งใจดู
สาขาวิชาคณิตศาสตร์
ข้อบรรยายนะครับ
มุ่งพัฒนาการเป็นครูดีครูเก่งเข้ากับธรรมชาติของผู้เรียนด้วยหลักคณิตศาสตร์โดยมุ่งเน้นให้บัณฑิตมีคุณลักษณะ
แล้วก็ ตั้งใจ ฟังข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ วิทยาลัยการฝึกครู ที่ทางฝ่ายกิจการนักศึกษา
พร้อมการพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพสาขาวิชาสังคมศึกษาเป็นการศึกษาสาระความรู้เชิงบูรณาการทางด้านสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์รวมทั้งศาสตร์ทางการศึกษาโดยเป็นการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนและปฏิบัติการสอนสังคมศึกษาในสถานศึกษาด้วยภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อเป็นครูสังคมศึกษาที่มีคุณภาพสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป
ได้นำมาให้นักศึกษาได้รู้ ครับ นี่เป็นบรรยากาศของหอประชุมพิฆเนศวรในเช้าวันที่ 16 เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2568 นะครับ ซึ่ง ถ้า ผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับได้เห็นภาพเหล่านี้ก็เกิดความเมตตาเกิดความกรุณา
เราเข้าใจว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์สามารถสร้างสรรค์ความเป็นไปได้ในทุกจินตนาการและอธิบายสิ่งที่อยู่รอบตัวได้ด้วยวิทยาศาสตร์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์
ต่อลูกศิษย์ของตนเอง ซึ่งต่างลูกศิษย์ของตนเองต่างก็มาจากต่างที่นะครับบางคนก็มา
พัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนเพื่อความรู้ รอบตัวและทำให้ทุกจินตนาการ
จากต่างจังหวัดบางคนก็มาจากต่างฐานะแต่
ได้ในโลกของวิทยาศาสตร์
ความมุ่งมั่นของนักศึกษาเหล่านี้พวกเขาต้องการไปเป็นครูนะครับและ
สาขาวิชาการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีความอยากรู้อยากเห็น
ที่พวกเราได้รู้นั่นแหละว่าผู้ที่จะ พัฒนาคนผู้ที่จะ
และความช่างสังเกตเป็นพฤติกรรมพื้นฐานของมนุษย์ซึ่งทำให้เกิดการศึกษาธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาด้วยวิธีการต่างๆ
ทำให้ประเทศชาติของพวกเราเจริญเติบโตในอนาคตได้ก็คือ คนที่เป็นครูนะครับ
จึงมุ่งพัฒนาบัณฑิตให้ค้นคว้าสิ่งใหม่ๆโดยใช้ความคิดและกระตุ้นจินตนาการให้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาและพร้อมที่จะถ่ายทอดด้วยศาสตร์การสอนอย่างเหมาะสม
เห็นบรรยากาศที่นักศึกษาที่พากันตั้งใจพากันนิ่งไม่พากันหยอกล้อเล่นกันไม่พากันกระตุกกระตักไม่พากันแสดงไม่สำรวม
สาขาวิชาดนตรีศึกษา ผลิตบัณฑิตให้มีความรู้มีทักษะในการจัดการเรียนการสอนและพัฒนาผู้เรียนสามารถบูรณาการความรู้และนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนดนตรีไทย
เนี่ยครูบาอาจารย์ที่เห็นหรือแม้แต่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะครับ เมื่อเห็นแบบนี้ก็จะเกิดภาพความภาคภูมิใจ
มีความมุ่งมั่น ในการพัฒนาตนพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นเป็นผู้นำในการถ่ายทอดองค์ความรู้วิเคราะห์สร้างสรรค์ดนตรีไทยสู่สากลสาขาวิชานาฏศิลป์
ในตัวของลูกของพวกเราที่ได้ส่งเข้ามาเรียน ที่ได้ตั้งอยู่ในกฎในกติกานะครับนี่
สาขาวิชาที่ครูนาฏศิลป์ให้มีความรู้
เป็นภาพที่น่าภาคภูมิใจมากนะครับนี่บรรยากาศของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับ
ความชำนาญ ในทักษะการสอนนาฏศิลป์ไทย ส่งเสริมให้มีบุคลิก